สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับรายการ Cyber Channel ของเราก็จะพามาแนะนำนะครับโครงการคนละครึ่งนะครับ หรือชิมช้อปใช้เฟสใหม่นะครับ วงเงินท่านละ สามพัน บาทนะครับของรัฐบาลนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ มาชมรายละเอียดโครงการกันได้เลยนะครับ หลังจากที่รัฐบาลนะครับกำลังจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างชิมช้อปใช้เฟสใหม่นะครับ หรือภายใต้โครงการนะครับคนละครึ่งนะครับโดยจะดำเนินการผ่านเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับโดยกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับหรือประมาณเดือนตุลาคมนี้เองนะครับ หนึ่ง ใครมีโอกาสได้เงิน สามพัน บาทจากโครงการคนละครึ่งบ้าง ตอบนะครับคนที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า ล้านคนนะครับ สอง ลงทะเบียนอย่างไรนะครับตอบนะครับทางรัฐบาลจะมีการเปิดตัวเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับซึ่งผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการนะครับต้องมาลงทะเบียนที่นะครับเว็บไซต์แห่งนี้นะครับลักษณะคล้ายๆกับชิมช้อปใช้นะครับโครงการที่ผ่านมานะครับ คนที่ลงทะเบียนก่อนจะมีสิทธิ์ได้ก่อนนะครับ สาม นะครับเมื่อได้เงิน สามพัน บาทแล้วใช้งานอย่างไรนะครับตอบนะครับ ท่านต้องโหลดแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่าเป๋าตังเข้ามาก่อนนะครับโดยคาดว่านะครับจะมีการเติมเงินเข้าให้ที่แอปพลิเคชันนี้นะครับเมื่อท่านจับจ่ายซื้อของต้องจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับโดยทางรัฐบาลนะครับจะออกเงินให้ครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งท่านออกเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นสินค้าที่ท่านซื้อมีราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับเวลาที่ท่านใช้ให้ท่านหยิบแอปพลิเคชันเป๋าตังมาสแกนนะครับและทางรัฐบาลนะครับจะออกเงิน ค่าสินค้าให้ท่านนะครับห้าสิบบาทนะครับส่วนอีกห้าสิบบาทนะครับให้ท่านออกเองนะครับ สี่ นะครับ จำกัดวงเงินใช้จ่ายหรือไม่นะครับ ตอบนะครับ จำกัดวงเงินใช้จ่ายนะครับ คาดว่าไม่เกินวันละ หนึ่งร้อย หรือ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ห้า นะครับ ใช้ได้ที่ไหนบ้างนะครับ ตอบนะครับ ร้านค้าทั่วไปนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ และเซเว่นร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับ หรือร้านค้า ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ จะคล้ายๆกับโครงการชิมช้อปใช้ที่ผ่านมานะครับ หก นะครับ หากใช้ซื้อเหล้าบุหรี่ได้หรือไม่ ตอบนะครับ ไม่ได้นะครับ สินค้าที่ท่านซื้อนั้นนะครับ จะครอบคลุมแค่อาหารเครื่องดื่มสินค้าอื่นๆนะครับ ยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือบุหรี่นะครับ เจ็ด นะครับ โครงการเริ่มตอนไหนนะครับ ตอบนะครับ คาดว่าจะมีการเริ่มโครงการตั้งแต่นะครับ เดือนตุลาคมนะครับ ไปสิ้นสุดที่เดือนนะครับ ธันวาคมนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมีแอปพลิเคชันนะครับ ที่ชื่อว่าเป๋าตังนะครับ ก็สามารถนะครับดาวน์โหลดได้จาก Google Play นะครับสำหรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับ แอป Play Store นะครับสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ เมื่อท่านดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านนะครับลงทะเบียนได้เลยนะครับ วิธีการลงทะเบียนนะครับก็ง่ายๆนะครับ เพียงทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ หากท่านใดนะครับ มีคำถามที่เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งก็สามารถกดคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทางรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารจากรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ รายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะนำ ไอ ที นะครับมาประยุกต์ใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ คลิปต่อไปนะครับ เราจะมาสอนวิธีการนะครับ ลงทะเบียนเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ โครงการรัฐบาลนะครับ ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ